เมื่อเจ็บไข้ จะรู้ได้ว่าใครรัก เมื่อทุกข์หนัก จะรู้ได้ใครสงสาร เมื่อยากจน จะรู้ได้ ใครให้ทาน เมื่อเบิกบาน จะรู้ได้ใครยินดี เมื่อทุกข์ใจ จะรู้ได้ใครช่วยแก้ เมื่อพ่ายแพ้จะรู้ได้ใครหลบหนี เมื่อเศร้าโศกจะรู้ได้ใครยินดี เมื่อไม่มีจะรู้ได้ใครเพื่อนเรา จะมองเห็นทันทีเลย ว่าเอ๊ะเจ็บไข้ใครรัก ทุกข์หนักใครสงสาร ยากจนใครให้บ้าง เบิกบานใครยินดี สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากความ ชอบสังเกตใคร่สังเกตดังกล่าว ขอทุกท่านทุกคนใช้หลักวิธีการนี้นะ จะรู้ว่าคนคิดอย่างไร เราจะได้วางตัวถูกขออนุโมทนานะ